เกิดเรื่องแล้วครับทุกคน วันนี้พี่บาสบอกว่าจะเอาพี่เช่เข้าคุก
กูจะให้มันมาอยู่ในนี้ให้ได้คอยดูวันนี้
ทุกคนวันนี้พี่ซื้อรถมาใหม่อีกคันครับ แต่พอดีมันไม่ใช่รถปกติ และใช่ครับ มันคือรถโกคาร์ทแต่ตอนพี่ซื้อมาพี่ลืมคิดอะไรไปอย่าง พี่ลืมคิดไปว่าบ้านพี่แม่งเล็กเกิน จอดรถได้แค่2คัน ส่วนรถพี่ที่จอดอยู่ตรงโน้นพี่บาสมันก็ชอบขับรถพี่ไปจอดตากแดด ก่อนหน้านี้พี่บาสมันก็ชอบทำแบบนี้นะ คือพอตัวเองเข้าบ้านมา มันก็ชอบเอารถพี่ออกไปแบบนี้ แล้วมันก็จะเอารถตัวเองเข้าบ้าน ส่วนรถพี่มันก็จะจอดไว้แบบนี้ บอกเลยว่าพี่ขึ้นรถทีไรคือร้อนมาก พี่บอกตามตรงว่าพี่อดทนกับเรื่องนี้มานานแล้ว มันถึงตาที่พี่ต้องเอาคืนพี่บาสบ้างแล้วครับ แล้วประเด็นคือ FC อยากให้แกล้งพี่บาสด้วยไง แล้วดันมาบวกกับตาต้าอยากเล่นโกคาร์ทอีก
หนูอยากเล่นบ้างแต่มันเล่นไม่ได้เนี่ย
เนี่ยดูก็รู้ครับว่าใครอยากเล่นโกคาร์ทมากสุด พี่เลยได้ตกลงวางแผนกับตาต้าสองคน แต่พี่ก็คิดแผนการไม่ออกนะว่าพี่จะแกล้งพี่บาสยังไงดี แต่รอบนี้ตาต้าดันคิดออกครับ
พี่ หนูรู้แล้วว่าจะทำอะไรดี
บอกเลยหน้ามันตอนนี้คือโคตรน่ากลัว
หนูมีแผนแล้วนะ
มันล่าเริงนี่ยิ่งน่ากลัวเลย
โดยที่พี่ไม่ต้องทำเองด้วย
แต่มันบอกว่าแผนนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ พี่ก็เป็นพี่ที่ดีพร้อมสนับสนุนน้องเสมอ และหลังจากนั้นตาต้ามันก็โทรหาพี่เช่และทำเป็นรวมหัวจะแกล้งพี่บาสแต่พี่เช่ยังไม่รู้นะว่าพี่จะยกความผิดนั้นให้กับพี่เช่ และพี่รู้ว่าพี่เช่มันต้องตอบตกลงแน่นอน แล้วพอพี่บาสออกไปข้างนอกมันก็ถึงเวลาที่พี่ต้องเริ่มแผนการ